ตัวไหนครับ
สวัสดีครับ ผมเทพมังกรพกพีครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบสามครับ
เมื่อกี้มาชั่งครั้งแรกเป็นไง
ก็ขาดไปจุดสองครับ
ก็สบายสบายเลยน้ำหนักนี้เราคุมกี่โล
ครับ ก็ประมาณโลนิดครับ
โลนิดๆนะก็เราซ้อมอยู่ที่ไหน
ก็ ซี เอ็ม เอ ครับนี่
อ่า ก็อยู่เชียงใหม่นะป้องซ้อมมีใครอยู่บ้างตอนนี้
ครับ ก็มีปานมงคลแล้วก็พี่ๆน้องๆในค่าย
อ่า เก็บตัวมากี่วันเนี่ย
ก็ประสองอาทิตย์ได้อยู่
สองอาทิตย์ได้ก็ต่อเนื่องเลยเนาะ
ครับ
แล้วล่าสุดเราชกที่ไหนมาเป็นไงครับวันนั้น
ที่นี่นะครับ เอ่อ ล่าสุดก็ชนะศรีนรงค์ไว้ครับ
อ่า ชนะมากี่ไฟต์ติดแล้วนะ
ก็สามแล้วครับ
สามแล้ว โอ้โห ความมั่นใจตอนนี้เป็นไง
กลับมาเหมือนเดิมแล้วครับ
เออ แต่น้ำหนักนี้หนักใจไหมเนี่ยร้อยยี่สิบสามเลย
ไม่ไม่หนักครับ
เอ้ยทำไมอ่ะ
มันก็สบายสบายครับ
สบายสบายนะ ดีไหมไม่ต้องคุมเยอะ
ยิ่ง ดีครับ มันก็มีแรงครับ
<laughs> เพราะมวยเราต้องใช้แรงเนาะ
ใช่
แล้วเราเคยเจอใครวันนี้
วันนี้เจอกับเทพมังกรเหมือนกันนะครับ
ตอนขึ้นรายการนี่ตกใจไหมเอ้ยทำไมชื่อเดียวกัน
ก็ตกใจอยู่ครับ
แล้วเคยเห็นเขาชกไหมเนี่ย
ก็เคยฝึกศึกษามาอยู่ครับ
อ่า
ศึกษา
แต่ยังไม่เคยชกกันเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ใช่ครับ ก็น่าจะมีเข่า
เออ
เข่าเหมือนกันนะครับ
เราว่าเราก็ใหญ่แล้วนะแต่เขานี่น่าจะใหญ่กว่า
ใช่ครับ ใหญ่กว่าอีกครับ
วันนี้วางเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆครับ
อ่า ก็
เขารีบเราก็ตั้งรับนะครับ
เราก็มีหมัดของเราเนาะ
ครับ
อ่ะ เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้เข้าสิบเจ็ดครับก็
อ่าเราคนจังหวัดอะไร
จังหวัดชุมพรครับ
ไปปล่อยกี่โล
ปล่อยห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ครบเครื่องครับ
ถนัดซ้ายหรือขวา
หมัดขวา
เราสูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
เราชกมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่ละ
สามสิบกว่าครั้งครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยวันนี้
ก็ ฝากพี่น้องทางบ้านแล้วก็ทางเชียงใหม่ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ นี่ก็มาเต็มที่แน่นอนครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
ตัวไหนครับ
ผมเทพมังกรไฟเตอร์
ชื่อ
Muaythai ครับ
ครับ วันนี้ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบสามครับ
มาสอบเกินไปเราซ้อมอยู่ที่
จุดเจ็ดครับ อุบลครับ ส.ก้องเกียรติครับ
อ่าสองเกียรติที่จังหวัด
อุบลครับ
พวกว่าซ้อมมีใครบ้าง
มีพี่หยกมรกตเพชรอุบลแล้วก็พี่แฝดแสนเล็กครับ
ครับ ครับผมคุมมากี่โลน้ำหนักนี้
ประมาณสามโลครับ
อ่า แล้วเรานี้เจอกับ
เทพมังกรครับ
เทพมังกรเหมือนกัน
ครับผม
แล้วใครเป็นเทพของจริง เดี๋ยวนี้รู้ <laughs> แล้วเราเคยเจอเขาไหม
ไม่ครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมายัง
ดูครับ
ครับเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
เออก็มวยฝีมือครับ
อ่าเออ
เก่งอยู่ครับ
แล้ววันนี้จะเดินยกไหนดีหรือว่าฝีมือเหมือนเขาดีวันนี้
เรื่อยๆตามเกมครับ
อ่า แล้วเราล่าสุดชกที่ไหนมา
อยู่ที่รังสิตครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะครับ
น็อก
ครับผม
ยังไง
แทงเข่าครับ
เออ แล้ววันนี้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
<laughs> กลับมาเคลื่อนไหวได้กี่ไฟต์แล้วตอนนี้
สามไฟต์ครับ
เออ ตอนนี้ร่างกายให้กี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับ
อ่าพอได้ชกต่อเนื่องก็ดีขึ้นเนาะ
เรื่อยๆครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดย่างยี่สิบสองครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ไปปล่อยกิโล
ห้าสิบเก้าครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
เข่าครับ
ถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
เราสูงร้อย
แปดสิบครับ
เราชกมวยทั้งหมดประมาณ
เจ็ดสิบไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อย
ฝากชาวอุบลช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สู้เต็มที่ครับ
ขอบคุณครับ